นะครับครูบาอาจารย์เพิ่นจะ
สวัสดีครับวันนี้
ขอโอกาส
พบกับช่องโทนนาเวงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ล่อไปก่อน นะครับเพื่อจะให้
วันนี้พามาไกลครับวันนี้
พี่น้องได้มีร่วม
พามาบ้าน
มีส่วนร่วมแห่งบุญแห่งกุศลทั้งหลายทั้งปวง
ปุ่งบ้านปุ่งครับ
นี่เป็นบุญญาบารมีของเฮาพี่น้อง
อำเภอโพนนาแก้วนะครับ
ทรัพย์คนดีนะครับบ่ได้มีหลายนะครับแต่เฮาได้เพิ่ง
อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับ
นะครับคือจังเงินเดือนผู้เฒ่าของคุณแม่คุณยาย
มาทำบุญครับมาทำบุญเพิ่น
นะครับ 60 ปีเพิ่นมีเงินเดือนแบบนี้
เทหล่อพระนะครับ ก็เลย
นะครับเดือนละ500-600 ก็พอได้กินได้ทานนะครับลังเทือกับล้านพานแล้วเบิดบ่เหลือจักบาท
มีสายบุญ ชวนมาก็เลยมากับเพื่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นสหธรรมิกกันที่ทำด้วยกันมานานนะครับผม
เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ
ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ เพื่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่ใน กลางทุ่งนาครับในกลางทุ่งนาในป่าครับในป่า ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับสำนักสงฆ์เพิ่งพัฒนา อันนี้ก็ เพิ่นมีพญานาค3 องค์นะครับ แล้วพระศิวลี ที่เพิ่นกำลังเริ่มก่อสร้าง วันนี้ญาติโยมมาก็เยอะนะครับ แต่ ก็อยู่ห่างกันครับอยู่ห่างกันอยู่คนละมุมนะครับพูดง่ายๆอยู่คนละมุม ญาติโยมก็มาเยอะ แต่อยู่คนละมุมกันนะครับ ก็จะมีเทพระอันนี้ก็ เทพระข้างบนเพื่อนก็เทเสร็จแล้วนะครับ เป็นพระปางเปิดโลก เป็นพระปางเปิดโลกนะครับ
ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ก็ทำเสร็จแล้ว
ท่านพระอาจารย์รวยนะครับร่วม
เป็นพระปางเปิดโลกนะครับ
บุญร่วมบารมีนะครับ 1,000 บาทสาธุสาธุสาธุขอน้อมจิตอนุโมทนาไมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์รวยนะครับที่ท่านได้นะครับนำ
อันนี้เป็นทางเข้านะครับเนี่ย ทางเข้าก็จะเป็น ยังเป็นทางลูกรังนะครับ ทางลูกรัง ทางลูกรัง
ของท่านมาสร้างบุญญาบารมีช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนสหธรรมิก
ทางลูกรัง เข้ามา
นะครับมาสร้างสมคุณงามความดีนะครับขอให้ท่านจงพบ
นี่ครับ เข้ามาก็ไกลอยู่นะครับประมาณ10 กิโลได้มั้งครับนี่
ดวงตาเห็นธรรมน้อมนำ ฆ่ากิเลสทั้งหลายทั้งปวง
ครับ 10กิโลได้
ให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีมี
ตอนนี้เพิ่นก็จะมีพิธีบวงสรวง
ความร่มเย็นเป็นสุขโลกาพยาธิไม่ได้บังเกิดเบียดท่านเลย
อีกครั้งหนึ่งแล้วเพิ่นก็จะเทพระปาง เปิดโลกนะครับ
นะครับและลำดับที่ถัดมานะครับก็มีนะครับ
ต้องขออนุญาต เพื่อนนะครับขออนุญาตถ่ายทำแล้วล่ะครับ
คุณแม่หวานตานะครับคุณแม่หวานตานี่
ยังไงใครที่
นะครับไม่ใช่หวานแต่ตาหวานด้วยปัจจัย
ดูช่องโทนนาเวงก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
นะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
ช่
500 บาทสาธุสาธุขอบูชา
วยแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
น้ำจิตน้ำใจของคุณแม่หวันตาให้อยู่ดีมีสุขเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญได้ค้ำจุนศาสนา
ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นพระที่ได้ตั้งแบบไว้แล้ว
เป็นลำดับสืบไปนะครับ
ก็จะเทนะครับพระทางนู้นก็ตั้งแบบไว้แล้ว
ขอให้ทุกท่านได้ นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพศรัทธา
ฝั่งทางนู้นนะครับ
สร้างบุญญาบารมีร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเป็นบารมีของพวกเราแล้วนะครับบัดนี้นะครับได้
ครับก็จะมี การบวงสรวงขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งในการเทพระ
ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับเหลืออีกนะครับ4
นะครับ
นาทีนะครับ 9 โมง
นี่ครับ
19 นาทีนะครับเราจะได้เริ่ม
บรรยากาศโดยรอบ กราบสาธุด้วยกันนะครับได้บุญด้วยกันสำหรับ
พิธีเป็นลำดับสืบไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับใกล้จะได้เวลาขอกราบเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ประลัมพิธีนะครับ เพื่อจะได้ร่วมกัน
ใกล้จะเริ่มงานแล้วนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปช่วยงานเขาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับผม
น้ำมะพร้าวนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยขอล้างพระแม่ธรณีหน่อย
สาธุด้วยกันครับ
นะครับจะได้
ใครที่เห็น กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
ให้ แม่ญาตินะครับ
ับสวัสดีครับผม
เป็นตัวแทน